ข้อถัดไปจาก First Thai นะครับ พระอาจารย์อธิบายเรื่องละนันทิว่าให้เอาจิตมาอยู่ที่กายหรือคือลมหายใจ หากตายตอนที่จิตอยู่กับลมหายใจก็จะเข้าวิมุตติหรือนิพพานได้เลย สงสัยว่า ทำไมมันไปขัดกับหลักการนั่งสมาธิเก้าระดับ เพราะขนาดได้ฌานสี่ จิตก็อยู่กับกายคือลมหายใจ ซึ่งแทบจะไม่รู้ ว่าอยู่ด้วยซ้ำว่า ไม่รู้ว่าอยู่ด้วยซ้ำว่ามีลมหายใจ เพราะว่ามันละเอียดมากหรือแม้กระทั่งในสมาธิระดับอากาสานัญจายตนะ ซึ่งพ้นการยึดลมหายใจไปแล้วด้วยซ้ำ ทำไมตอนตาย ทำไมถ้าตายตอนได้ฌานสี่ หรือได้สมาธิระดับอากาสานัญจาวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ ยังเข้าวิมุตติหรือเข้านิพพานไม่ได้ จึงดูเหมือนว่าสองหลักนี้มันขัดขัดกันครับ
ไม่ขัดกันหรอกเพราะว่า คนที่ได้สมาธิฌานสี่หรืออากาสาวิญญาอากินเนี่ย ขันธ์ทั้งห้าและขันธ์ทั้งสี่ยังเกิดดับอยู่ แต่พระศาสดาบอกว่าอย่าลืมลมหายใจนะให้จับลมให้ได้สนิทตลอดเลย นั้นถ้าโยมทำได้อย่างนี้จริงๆนั่นคือมันไม่มีการเกิดดับเลยนะอ่า จิตไม่มีการเคลื่อนไปเลยจิตอยู่กับกายเนี่ยปึ๊กตลอดเลย ถ้าโยมอยู่อย่างนี้ตลอดเนี่ยการสร้างภพใหม่ก็จะไม่มีตรงนี้จะเป็นภพสุดท้าย นะ และเมื่อกายแตกทำลายปั๊บเนี่ย วิญญาณก็จะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ วิญญาณจะไปเกาะภพใหม่นะโยมก็ฝึกทิ้งมาตลอดแล้วไม่เอาตลอด นะ นั้นการที่ใครคนหนึ่งสามารถที่จะเกาะอยู่กับ ลมหายใจหรือกายได้นะ อันเนี้ยจะเป็นเหตุให้เข้าวิมุตติได้พระศาสดาจึงบอกว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นไม่หลงลืม นั้นถ้าโยมเอาจิตตั้งอยู่กายได้จริงๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงและเกิดดับนั่นคือโยมกำลังจะได้วิมุตติแล้วนะเพราะการเกิดใหม่ในนามธรรมทั้งหลายจะไม่มีนะ